สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot วิ่งพลังงานบวกมาให้อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นพลังงานราศีปิดท้ายของเดือนพฤษภาคมไข่เริ่มที่พฤษภาเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ปิดท้ายมาถึงคิวของชาวเมษกันแล้วนะคะ เย้ชาวเมษ รอบนี้รอนานหน่อยเพราะรอบที่แล้วเริ่มเป็นราศีแรกเดือนพฤษภาก็เป็นราศีสุดท้ายนะคะรอนิดนึงขอโทษนะคะก็ มาแล้วเรียบร้อย ทีนี้มาดูกันสิว่าพลังงานคลิปนี้เป็นอย่างไรบ้างความรักของตรงนี้เป็นชาวลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์เมษ ไข่จะเน้นดูที่แบบตะวันตกนะเพราะฉะนั้นก็ไปเช็คดูกันว่าไข่มีแปะไว้ให้ด้วยแหละว่าเมษเนี่ยคือเป็นตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนอะไรแบบนี้แต่ว่าถ้าบางคนอยากดูแบบว่าถ้าคุณเป็นแบบราศีไทยเป็นเมษจะมาดูก็ได้อะไรแบบนี้ เพราะมันเป็นแรนดอมไงมันเป็นแรนดอมเพราะฉะนั้นคือบางทีคุณอาจจะตรงกับราศีบางทีคุณอาจจะตรงกับลัคนาหรือบางทีอาจจะตรงกับดาวศุกร์อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็สำหรับชาวส่องเมษมาแอบส่องก็มาแอบส่องได้นะคะแต่ว่าเปิดใจกันนะเพราะว่าพลังงานมันเป็น vice versa พลังงานเป็นของแรนดอมหลายๆท่านได้ถ้าใครต้องการจะเจาะดูส่วนตัวต้องทักมาจองคิวดูดวงส่วนตัวกันอันนั้นเป็นพลังงานที่แบบ เป็นการดูส่วนตัวของคุณนะคะถ้าใครที่สนใจก็ทักมาจองคิว ไลน์ที่ไข่แปะไว้ตรงนี้เป็นไลน์ส่วนตัวของไข่แล้วก็เป็นไลน์สำหรับดูดวงเท่านั้น KHAIDAOZ นะคะโอเคทีนี้มาดูกันสิว่าพลังงานเป็นอย่างไรบ้างในช่วงเดือนพฤษภาคมความรักความสัมพันธ์ของชาวเมษ ความรักความสัมพันธ์ของชาวเมษ ความรักความสัมพันธ์ของชาวเมษพลังงานเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ความรักความสัมพันธ์ของชาวเมษนะคะมาดูซิ ความรักความสัมพันธ์ของชาวเมษมีไพ่นี้ reconciliation someone from your past is returning to your life เป็นพลังงานของบางคนที่ว่าอาจจะเป็นเมษบางคนรอคนเก่าๆกลับมาหรือรอใครที่ว่าแบบว่าเป็นพลังงานของคนที่แบบมีปัญหาเปาะแปะกันแล้วอยากจะคืนดีกันอะไรแบบนี้สำหรับบางคนด้วยนะคะแล้วก็เป็นพลังงานที่บาง energy ตรงนี้ในช่วงที่ลิงก์กันกับคลิปนี้โดยตรงลิงก์กันกับไพ่นี้โดยตรงอาจจะหมายถึงเมษบางคนที่มีใครที่ว่าเป็นคนที่เคยรู้จักหรือเคยเกี่ยวข้องกันมาหรือเป็นอดีตอะไร ระหว่างกันแล้วกลับมา return อะไรแบบนี้ ก็ได้ ทีนี้พลังงานตรงนี้มี energy นี้ด้วย finance and career ค่ะ Financial issue are a factor in your love life right now มันเป็นปัจจัยสำคัญที่มาเหนือสิ่งอื่นใดเพราะฉะนั้นตรงในช่วงแบบนี้เมษเป็นช่วงที่คุณจะโฟกัสหรือบางคนอาจจะเป็นช่วงที่ว่ามีอะไรบางอย่างสำคัญมากกว่าเรื่องความรักเช่นเรื่องเงินหรือเรื่องงานเป็นปัจจัยที่เข้ามาเป็นสำคัญในชีวิตมากๆในช่วงแบบนี้นะคะก็โอเคคือหลายๆท่านเนี่ย อาจจะเป็นเมษบางท่านในดูคลิปนี้แล้วโสดก็ได้ ถ้าเป็นพลังของการที่ว่าความรักของบางคนที่เป็นพลังงานของเมษที่ยังไม่เด่น มันก็จะเป็นพลังงานของเรื่องงานหรือเงินที่เด่นกว่ามากๆในช่วงใกล้ๆแบบนี้ มาดูพลังงานพื้นตอนนี้หน่อยสิว่า พลังงานภาพรวมตอนนี้ พลังงานภาพรวมชีวิตตอนนี้นะคะ ของพลังงานชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เมษ พลังงานภาพรวมตอนนี้ของคุณเป็นยังไงบ้าง ไพ่นี้เด้งออกมาเลย ไพ่นี้เด้งออกมา พลังงาน ภาพรวม พลังงานตอนนี้ พลังงานรวมๆตรงนี้นะคะ ขอดูพลังงานรวมๆของเมษหน่อย ว้าว ว้าว พลังงานของความรักความสัมพันธ์ของเมษนะคะ พลังงานภาพรวมในช่วงใกล้ๆนี้พลังงานเป็นยังไงบ้าง ว้าว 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 my god โอเค มีไพ่ใหญ่ขึ้นอยู่2ใบนะ มีไพ่ใหญ่ใบหนึ่งที่ไข่ชอบด้วย แล้วก็เป็นหนึ่งในพลังงาน background ด้านหลังนี่แหละ โอเค เริ่มที่ตรงนี้ก่อนค่ะ ไพ่มี8ถ้วย เนี่ย ไอ้พวกอะไรที่มีพวกไพ่พลังงานพัดพาสอะไรแบบเนี้ย มันมักจะมีพวกไพ่แบบนี้ขึ้นเนี่ยแหละ เนี่ย recon someone ที่เป็น past someone from your past หรือว่าพลังงาน past ที่อยู่ในไพ่8ถ้วย คือคนที่มีการที่ว่าอย่างเช่น มันจะเป็นเมษบางคนที่มีใครบางอย่างที่ว่าแบบเป็นคุณหรือใครบางคนที่มีการแบบว่าเป็นอดีตต่อกัน หรือเคยห่างกันไป หรือเคยหายกันไปในความสัมพันธ์ หรืออีกในนึงเนี่ย ใครจะบอกว่าในช่วงใกล้ๆแบบนี้ มันจะมีคู่บางคู่ตรงนี้ของเมษที่ว่ามีใครบางคนที่ มีลักษณะของการที่ว่าอาจจะมีพลังงานบางอย่าง หรือโชคชะตาฟ้าลิขิตบางอย่างที่แยกพลังงานของคุณกับใครบางคนที่เป็นคนรักนะคะ มันจะมีได้หรือรวมถึงพลังงานของ energy ที่เป็นพลังงานบางท่านที่ว่าถ้าเป็นอดีตต่อกันมา ถ้าเป็นอดีตต่อกันมา อาจจะเป็นพลังงานของการที่จังหวะบางอย่างโชคชะตา หมุนวนหรือเหวี่ยงกันกลับมาอย่างรวดเร็วได้ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับบางท่าน เพราะไพ่ตรงนี้มี energy ลักษณะของ someone ที่เป็น past ที่กำลัง returning มันมีพลังงาน past ตรงนี้ที่เกิดขึ้นมาแล้วเห็นไหม เนี่ย มันเป็นพลังงาน past ตรงนี้ที่มีการที่แบบว่าเป็นคู่ที่เดินหันหลังต่อกัน แต่ไพ่ตรงนี้ค่ะมีพลังงานนี้ Tower กับ Wheel of Fortune ไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นด้วย เป็นไพ่อีกใบหนึ่งที่ไข่ชอบมากๆนะคะ Wheel of Fortune เอางี้เลย มันจะเป็นพลังงานของบางคนที่เขาเรียกว่า บางคู่ของเมษบางท่านตรงนี้อาจจะเจออะไรบางอย่างที่ทำให้เกิดขึ้นในความรักที่มีพลังงานจังหวะโชคชะตาที่แยกอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์เกิดขึ้น ถ้าใครที่เป็นคู่ลักษณะที่ว่าความรักของพวกคุณยังไม่หนักแน่นหรือยังไม่มั่นคง หรือความสัมพันธ์ มันยังไม่มี commitment ที่คุณกับใครบางคนเป็นความรักที่ เขาเรียกว่ามีพลังงานที่จริงจังกัน 100% มันจะมีบางอย่างที่เกิดขึ้นในลักษณะโชคชะตาบางอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลง หรือมีการลักษณะที่ว่ามี energy ของจังหวะ destiny บางอย่างมาเกิดทำให้เหมือนอะไรบางอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เช่น บางคนกรณีแบบนี้มีบางคนอะไรบางอย่างที่อย่างเช่นว่ารออะไรบางอย่างเก่าๆ มีบางอย่างที่เปี้ยงแล้วมีบางอย่างเหวี่ยงกันกลับมาอย่างรวดเร็วได้ แต่บางคนตรงนี้ถ้าเป็นคนที่ไม่ใช่ ถ้าเป็นคนที่ไม่ใช่ต่อกันจะมีบางอย่าง หรือพลังงานฟ้าลิขิตมาแบบว่าแยกต่อกันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มันเป็นจังหวะชีวิตมากๆที่จะมีการที่ว่าเกิดขึ้นอะไรบางอย่างอย่างรวดเร็วในช่วงใกล้ๆตรงนี้ที่เกี่ยวกับความรักที่มีและที่มีลักษณะของการเปลี่ยนแปลง และมีในเรื่องของการที่ว่าแบบอย่างคู่บางคู่อ่ะง่ายๆเลยถ้ามันเป็นคู่บางคู่ที่อยู่ด้วยกันหรือใกล้ชิดกันหรือมีอะไรบางอย่างพยายามคบกันหรือดูกันให้ดีให้มีสติให้ดี พยายามให้ดีเพื่อไม่ให้อะไรบางอย่างแยกหายกันออกไปแต่ถ้าบางทีมันมีเรื่องบางอย่างมากำหนดไว้อย่างเช่นในเรื่องของงานมาทำให้เหมือนคล้ายๆกับคนบางคนต้องจากต้องย้ายต้องแยกกันไปอันนั้นก็คือต้องไปตามนั้นนะก็คือเหมือนคล้ายๆกับเรื่องงานมาเป็นเรื่องกำหนดความรักของพวกคุณด้วยสำหรับบางคนตรงนี้ แต่มันก็จะมีบางคนตรงนี้ที่ว่าเป็นอดีตอะไรบางอย่างที่รอบางอย่างเกิดขึ้นในเรื่องของความรักที่บางคนยังรออะไรบางอย่างให้แบบ returning กลับมานะคะพลังงานตรงนี้มี energy บางอย่างของโชคชะตาที่ถ้าเป็นคู่กันมันจะเหวี่ยงกันกลับมาด้วย พลังงานตรงนี้มี energy แบบนี้ความรักของบางคู่ต้องใช้ความพยายามด้วยนะ ใช้ความพยายามค่ะใช้ความพยายามในการเข้าใจใช้ความพยายามในการคบกันให้รอดใช้ความพยายามในเรื่องของการที่ว่าเข้าใจกับอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นที่บางทีมันจะมีปัจจัยสำคัญที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความรักของคุณที่บางทีแบบว่า อย่างงแงงกันมากเกินไปสำหรับคู่บางคู่ตรงนี้อย่าเปราะบางกันมากเพราะว่าถ้าเปราะบางกันมากมันจะพังทลายได้ง่ายเพราะอิทธิพลของไพ่ Tower เป็นอิทธิพลของไพ่ของการที่ว่ามันมีการพังทลายได้ง่ายในเรื่องของความรักได้ด้วยไพ่ตรงนี้มีบางคนเกี่ยวข้องกับธาตุไฟได้นะคะเมษสิงห์ธนู เป็นพลังงานที่อาจจะเป็นไฟที่ดีลกับตัวคุณเองเป็นไฟที่ดีลกับไฟที่เป็นธาตุเดียวกับคุณก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นพลังงานที่ว่าอาจจะเป็นพลังงานของพวกคุณเนี่ยแหละที่เป็นพลังงานธาตุไฟที่ว่าณตอนนี้มันมีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วได้ในเรื่องของความรัก แล้วก็เป็นพลังงานที่บางคนเนี่ยอาจจะเกี่ยวกับคนที่เหมือนคล้ายๆกับว่ามีพลังงานลักษณะของคนในพลังงานที่เป็นพวกเครื่องแบบหรือคนที่อยู่ในวัยที่แบบ ใกล้ๆกันที่ไม่ได้ต่างกันมากสำหรับบางท่านตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูพลังงานในเซตต่อมาว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอเคค่ะ พลังงานตรงนี้นะคะ มี energy ที่มีไพ่ที่เป็นไพ่ซ้ำด้วยโอเค ขอมาพูดตรงนี้ก่อน ไพ่เนี่ยมันมี energy นี้ energy 3เหรียญเนี่ย พวก3เหรียญมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินโดยตรงด้วยนะ ไพ่ของคุณมี finance กับ career ด้วย ฉะนั้นพลังงานของความรักตรงนี้ของเมษในคลิปนี้มันก็จะมีปัจจัยบางอย่างที่เกิดมาจากในเรื่องงานหรือเรื่องเงิน ที่เป็นปัจจัยสำคัญที่เป็นพลังงานที่มาเกี่ยวข้องหรือ concern ในเรื่องของความรักด้วย นะคะ แล้วก็พลังงานตรงนี้มี energy นี้ซ้ำด้วยเนี่ย ดูสิ มีอัศวินถือไม้เท้า เนี่ย เป็นพลังงานที่เกี่ยวกับไฟ เมษสิงห์ธนู อาจจะเป็นเมษที่ดีลกับไฟด้วยกันเองก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นพลังงานที่ว่า เกี่ยวกับบุคคลที่มีดูมีเสน่ห์อะไรแบบนี้ได้ด้วย หรือคนที่เป็นวัยที่ไม่ได้ต่างหรือห่างกันมากสำหรับในคลิปนี้ของบางท่านตรงนี้ นะคะ แล้วก็พลังงานตรงนี้energy เนี่ยมันมีไพ่ดาบแบบนี้ด้วย เรียงกันเลย เนี่ย 4ดาบ 5ดาบ 7ดาบ จะบอกอย่างนี้เลยว่ามันเป็นพลังงานของบางคนที่อาจจะเป็นเมษที่มีความรักนิ่งๆทรงๆด้วยสำหรับบางคนตรงนี้ หรือความรักของเมษบางท่านที่นิ่งๆ หรือเป็นพลังงานบางอย่างที่เขาเรียกว่าท่านนิ่งก็คือคุณก็ไปเด่นในเรื่องของงานและเงินด้วย ทีนี้พลังงานตรงนี้มันจะมีบางคนที่เขาเรียกว่ามีไพ่8ถ้วยในเซตแรก และมีไพ่นี้ที่เป็น5ดาบด้วยค่ะ จะบอกว่าพลังงานในคลิปนี้มันเกี่ยวกับพวกคนที่แบบว่าอย่างเช่นคนที่ยังเกี่ยวข้องกับอะไรเก่าๆ หรือรวมถึงอีกในนึงคือ คนที่ในคลิปนี้ที่ลิงก์กันกับคลิปนี้โดยตรง มันมีเรื่องบางอย่างที่จะแบบว่าทำให้ใครบางคนหายไปในความสัมพันธ์เขาเรียกว่า อาจจะไม่ได้ถึงขั้นอย่างบางคู่เนี่ย อาจจะแรงถึงขั้นแบบว่าหายไปที่ว่าแบบเดินจากหรือหายไปหรือเลิกลาในความสัมพันธ์ แต่มันจะเป็นบางคู่ด้วยที่ว่า อาจจะไม่ได้ถึงขั้นนั้น แต่บางคู่อาจจะเป็นพลังงานที่มีอะไรบางอย่างหรือปัจจัยบางอย่างมาแยกคุณสองคน อาจจะเป็นด้วยเรื่องของงานที่แยกคุณกับใครบางคนที่เป็นคนรักที่ให้อยู่กันคนละที่ หรือเดินจากไป หรือว่าแบบว่าอยู่ไกลอะไรแบบนี้ได้สำหรับบางท่านนะคะ เพราะว่ามันมีพลังงานจังหวะที่เป็นไพ่ Wheel of Fortune มันเป็นโชคชะตาหรือกงล้อที่มากำหนดพลังงานชีวิตให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วมีอิทธิพลจาก Tower ด้วย แล้วไพ่พวกพลังงานแบบนี้แล้วมี7ดาบด้วย คือจะบอกว่ามันจะเป็นบางคนที่ ถ้าเป็นคู่ที่มีความรักต่อกันเนี่ย มันจะเป็นรักที่แบบว่ามี energy บางอย่างที่ มีนัยยะบางอย่างแฝง แล้วก็พลังงานตรงนี้เนี่ย มันจะมีลักษณะที่เป็น energy แบบว่า คนบางคนถ้ามีความรักที่รักต่อกัน ก็อาจจะเป็นพลังงานที่เหมือนคล้ายๆกับว่ามีบางอย่างในใจที่อาจจะไม่ได้ให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือคนของคุณได้รู้ความรู้สึกทั้งหมด หรือเป็นพลังงานที่แบบเก็บอะไรบางอย่างไว้ในใจด้วย แล้วก็บางท่านถ้าเจออะไรแรงๆตรงนี้เนี่ย มันหมายถึงการเจอคนที่แบบว่า เป็นคนที่ ยังไม่จริงจังหรือยังไม่พร้อมกับพลังงานของคุณ หรือยังไม่พร้อมกับชีวิตรักกับคุณโดยตรง เพราะด้วยอิทธิพลตรงนี้เนี่ยไพ่พลังงาน Tower มันยังเป็นไพ่ที่ยังไม่นิ่ง และพลังงานตรงนี้ยังมีโชคชะตามากำหนดแบบที่มีกงล้อกำหนดอยู่ บอกเลยว่าพลังงานในคลิปนี้ของเมษในคลิปนี้ค่ะ พยายามมีสติในเรื่องของความรักให้ดีในช่วงแบบนี้เลย แล้วก็ใครที่เจอฟ้าผ่าเปรี้ยง ไม่ว่าจะเป็นการที่ว่ามีใครหายไปเปรี้ยงๆหายไปแบบกระทันหันหรือรวดเร็วก็นั่นแหละตามนั้น หรือถ้าเป็นอะไรบางอย่างที่มีการเหวี่ยงใครบางคนกลับมาอย่างรวดเร็วก็ตามอิทธิพลไพ่แบบนี้ที่มีการแบบว่าเหวี่ยง คือมันจะมีทั้งคนที่เหวี่ยงเข้าแล้วเหวี่ยงออก เพราะมันเป็นไพ่กงล้อแล้วมาด้วยพลังงานอิทธิพลที่แบบว่าเป็น Tower เอาง่ายๆเลยว่ามันจะเป็นความรักของเมษที่บางคู่ตรงนี้ อย่างเช่นถ้าคนบางคนแบบอย่างที่ใครบอกเลย ถ้าคนบางคนที่เป็นคู่กัน ก็อาจจะมีบางอย่างที่เป็นฟ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าโชคชะตาบางทีมาแยกพวกคุณออก แยกไปอยู่คนละที่หรืออะไรแบบนี้ได้ หรือถ้าบางคนเป็นการรออะไรบางอย่างอยู่ ก็อาจจะเป็นการแบบว่าโชคชะตาเหวี่ยงกันกลับมาปุบปับอะไรแบบนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่ามันเป็นจังหวะที่ยังแบบว่า เรียกว่ายังไม่มีอะไรแน่นอนเลยในเรื่องของความรักในช่วงแบบนี้ มันคือการรอจังหวะให้พลังงานแบบนี้ผ่านไปให้ได้นะคะ ให้พลังงานแบบนี้ผ่านไป โอเค ทีนี้ไพ่ตรงนี้มันมีพลังงานลักษณะนี้ ในกองไพ่มี energy ที่เป็นThe Sun ด้วย The Sun เป็นไพ่ที่ดีนะ เป็นไพ่ต่างชาติเนี่ยแหละ บางคนเกี่ยวพลังงานต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยในคลิปนี้ แล้วก็ จะบอกว่าจริงๆแล้วไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ดีมากๆ เอาง่ายๆเลยว่าใครจะบอกเลยว่าในคลิปนี้ ถ้าใครที่ลิงก์กันกับพวกไพ่ลักษณะแบบว่า 5 ดาบ 7 ดาบ 8 ถ้วย Tower อะไรพวกนี้ ขอให้ผ่าน energy ช่วงนี้ไปก่อนนะคะ ขอให้ผ่าน energy ช่วงนี้ไปก่อน หรืออย่างน้อยเลยบางคน ขอให้โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินด้วย หรือบางทีอาจจะเป็นพลังงานที่ว่าเรื่องงานเรื่องชีวิตส่วนตัวอื่นๆ มันมาแบบ เป็นปัจจัยที่ทำให้ความรักของพวกคุณน่ะ มีบางอย่างที่มีผลกระทบเกิดขึ้น อย่างที่บอกมันเป็น factor ส่วนหนึ่งที่มาเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าเป็น factor สำคัญในชีวิตรักของคุณ โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาดูพลังงานของ energy ของความรู้สึกข้อความหน่อยสิว่า ข้อความตรงนี้ของพลังงานตรงนี้เขามีอะไรถึงพวกคุณบ้างนะคะ ขอดูหน่อย พลังงานตรงนี้นะคะ คนรักปัจจุบันของชาวเมษมีพลังงานข้อความอะไรถึงพวกคุณบ้างนะคะ ขอดูหน่อย คนรักปัจจุบันของชาวเมษ Don't give up on me ค่ะ อะไรก็ตามที่เกิดขึ้น อย่างเช่น มีอะไรบางอย่างที่มาแบบว่า แยกพวกคุณออกจากกันกระทันหัน หรือมีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น หรือมีอะไรทุกอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลง อะไรทุกอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงในความรัก ขอให้มีความแบบว่า อย่าย่อท้อ เพราะมันมีคนบอกว่า เพราะมันมีคนต้องการจะบอกคุณหรือตัวคุณต้องการจะบอกใครตรงนี้ว่าแบบ Don't give up on me อย่าถอดใจกับฉันนะ อย่าท้อกับความรักกับฉันนะ อะไรแบบเนี้ย อย่าย่อท้อ อย่าหมดหวัง หรือว่าอย่าแบบว่าอย่ายอมแพ้กับความรักตรงนี้ระหว่างคุณกับเขา ทีนี้ มาดูพลังงานคนรักเก่าของชาวเมษหน่อยสิว่าคนรักเก่าของชาวเมษมีพลังงานอย่างไรบ้าง คนรักเก่าของชาวเมษมีพลังงานอย่างไรบ้างคะ คนรักเก่าของชาวเมษมีพลังงานข้อความความรู้สึกอย่างไรให้กับชาวเมษบ้าง Connect with me in the 5D มันคือคนที่ connect กันอยู่นะ เนี่ยมันมีไพ่ Wheel of Fortune มันมีคนที่ connect กันอยู่ มันเป็นคนที่เหมือนคล้ายๆกับว่าลึกๆแล้วมันมีเมษบางท่านตรงนี้เนี่ย คนที่เป็นpast ที่รอ returning กันกลับมา มันเป็นคู่ที่เชื่อมโยงต่อกันในจิตวิญญาณต่อกัน หรือมีความรู้สึกที่แบบว่าคุณ connect กันแบบพิเศษอยู่ตรงนี้แหละ นั่นแหละนะ มา ทีนี้ขอดูพลังงานข้อความจาก โอ้ พระเจ้า ไพ่ flip ออกมาเลยค่ะ ขอโทษนะ นี่คือพลังงาน energy นี้ Karma is kicking my ass สำหรับไพ่ปิดใบสุดท้ายที่เป็นพวกรักในอนาคตหรือ future หรือว่าคนโสด หรือว่าใครก็ตามที่รอความรักเข้ามาค่ะ คนโสด ข้อความจากรักอนาคตที่เป็นคนโสดของเซตที่เป็นใบสุดท้ายเนี้ย ไม่ว่าคุณจะโสดรอรักใหม่ๆ future ที่เป็น new band หรือเป็นคนโสดรอรักอะไรเก่าๆก็ตาม พลังงานมี Karma is kicking my ass เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะเป็นพลังงานที่ว่า อย่างที่ไข่บอกเลย พลังงานตรงนี้ยังมีลักษณะที่เป็น energy หลายๆอย่างที่ว่า ไข่จะบอกเลยว่าเมษบางท่านตรงนี้ที่ลิงก์กันกับพวกไพ่แย่ๆแบบเนี้ย หรือไพ่หนักๆแบบเนี้ย ให้ผ่านช่วงหน้าไพ่แบบนี้ไปก่อนนะคะ มันเป็นจังหวะ เขาเรียกว่า จังหวะคามา จังหวะคาม่า จังหวะทุกอย่างที่มันกำลังเหมือนทุกอย่างมันกำลัง working อยู่ แล้วพลังงานแบบนี้เขาเรียกว่าจังหวะจักรวาลกำลังทำงานอยู่นะคะ แล้วก็ยังมีอะไรยังเปลี่ยนแปลงอยู่ ยังไม่นิ่งนะ เพราะฉะนั้นมีสติในเรื่องของความรักในช่วงคลิปนี้ค่ะ โอเคค่ะ พลังงานบวกมาให้แล้ว แล้วพลังงาน guideline มาให้แล้วนะคะ ชาวเมษ ว้าว โอเค ขอให้ทุกคนมีความสุข มีสติเยอะๆ รักษาสุขภาพให้ดีๆ มีสติกับทุกอย่าง อะไรก็ตามแต่ เหตุการณ์ทุกอย่างทุกวันนี้ หรือเรื่องโรคอะไรก็ตามแต่ มีสติให้มากๆ ไม่ต้องตื่นตระหนกมาก แล้วก็ รักษาสุขภาพตัวเองให้ดีๆ ให้ทำตัวเองให้ร่างกาย แล้วก็ไม่เป็นภาระกับผู้อื่น นั่นแหละดีที่สุดนะคะ คือทำทุกวันปัจจุบันทำตัวเองให้ดีที่สุดนั่นแหละ ทีนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้รู้ว่าอยู่ด้วยกันตรงนี้ ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาจองคิวที่ไลน์ของไข่ ขอบคุณทุกคนมากๆ รักทุกคนมากๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ชาวเมษสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย